สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าบัวบ้านสวนค่ะ ผัดพริกก่อนค่ะป้าบัวจะแกง <coughs> เนื้อเศษใส่ผักกาดอีกแล้วค่ะ พริกแกงก็มีขมิ้นเนาะขมิ้นมะแขวนที่ป้าบัวชอบค่ะ หอมค่ะป้าบัวชอบ พริกแกงที่ซื้อมาครึ่งกิโลก็อยู่ในตู้เย็น <coughs> อันนี้เราตำเองค่ะ หอมแล้ว อันนี้เนื้อเศษที่ป้าบัวต้มไว้เคี่ยวไว้ตั้งแต่เมื่อวาน เป็นเอ็นแก้วเนาะนี่ค่ะ เป็นเอ็นแก้ว ต้มเปื่อยยุ่ยแล้ว <coughs> ว้าย ว้าย จามไอ ทั้งจามทั้งไอคุกคักคุกคัก ป้าบัวก็จะใส่น้ำปลาร้าค่ะ โอ้ย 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 น้ำปลาร้าก่อน ใส่น้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้า ใส่ใบมะกรูดค่ะ ใบมะกรูดที่ป้าบัวเก็บมาไว้เนาะเนี่ยค่ะ แห้งแล้ว ใส่พอให้ได้หอมๆ ใบมะกรูด แกงเนื้อเศษใส่ผักกวางตุ้งน้ำขลุกขลิกค่ะ ขลุกขลิกหรือน้ำจะแห้งแล้ว <laughs> หั่นผักค่ะ รู้สึกว่าน้ำจะแห้งแล้วนะคะเติมน้ำนิดนึง นี่ค่ะ นี่ค่ะเป็นผักกวางตุ้งแล้วก็ผักชีค่ะป้าบัวก็ตัดใส่รวมกันไปเรียบร้อยละ ใส่ปลาชูค่ะ นี่ค่ะ ใส่ปลาชูลงไป ผงปรุงรสป้าบัว ใส่ผงปรุงรส
เมจู ทำอะไร
เมื่อคืนนี้ใครได้ไปลอยกระทงบ้างเนาะป้าบัวไม่ได้ไปค่ะไม่ได้ไปไหนเลย นี่ค่ะ อุ้ยดูสมุนไพร เนี่ยค่ะน้ำเหลืองชิมก่อนค่ะชิมรสชาติ รสชาติได้แล้วก็ใส่ผักลงไปแล้วค่ะ ผักกวางตุ้งค่ะ แกงเนื้อเศษใส่ผักกวางตุ้ง ใส่มะแขวนใส่ขมิ้น กระทะบานอีกแล้วค่ะ น้ำขลุกขลิกนะคะ น้ำขลุกขลิก นะคะ เดี๋ยวให้ผักสุก นะคะ เนื้อนี่เราต้องเคี่ยวไว้ก่อนนะคะ ไม่งั้นกินไม่ได้ ไม่งั้นกินไม่ได้ ดูฝาหม้อ <coughs> ฝาหม้อเล็กอีกแล้ว <laughs> ฝาหม้อเล็กอีกแล้ว กินกาแฟไปด้วยค่ะ ว้าว เป็นเอ็นแก้วค่ะ ต้องต้มให้เปื่อยๆ ไม่งั้นกินไม่ได้ เหนียว ต้มเตาถ่าน ใส่มะละกอ ดิบ <coughs> ลูกเล็กๆลงไปค่ะ น้ำสีเหลืองค่ะ ขมิ้นมะแขวนมีประโยชน์มากค่ะข่าตะไคร้ อาหารไทยๆของเรา <coughs> สุกแล้วค่ะป้าบัวก็แกงเนื้อเศษใส่ผักกวางตุ้งค่ะเนี่ยค่ะ อาหารวันนี้ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะคะ คลิปนี้ป้าบัวขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ